โค้ชหระกู้ชื่อหลังโดนด่ายับเมื่อพาช้างศึก U ยี่สิบสาม ชิงที่ สาม ศึกโดฮา คัพทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ โดยศึกบอลเกมอุ่นเครื่องโดฮา คัพของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อคืนก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับเพื่อเอาชนะกาตาร์เจ้าภาพไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโดยเกมนี้โค้ชหระอิสระศรีทโลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมแรกที่เสมอซาอุดิอาระเบียมาสองตำแหน่งครับธีรวุฒิสวนสันผู้รักษาประตูรวมไปถึงสิริมงคลรัตนภูมิได้ลงออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับแนวรับก็ยังคงมีทรงชัยทองฉ่ำโจนาธาน เข็มดีนะครับแดนกลางก็มีอิริฟานดอเลาะส่วนตัวรุกชานรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์ เผยพิมายก็ได้ลุยเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับเกมนี้ประตูเดียวเกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกครับธีรศักดิ์โดนทับฟาวในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นโจนาธาน เข็มดีครับสังหารเข้าประตูไปให้ทีมชาติไทยนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็รักษาสกอร์นี้ไว้ได้จนจบ เก้าสิบ นาทีนะครับโจนาธาน เข็มดีก็ทำสองประตูติดต่อกันให้กับทีมชาติไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ทำประตูได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับโดยทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ผ่านสองนัดแรกเราบอกว่าผลงานดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าเก็บได้สี่คะแนนนะครับจากการเสมอซาอุดิอาระเบีย สองสอง แล้วก็เอาชนะกาตาร์ หนึ่งศูนย์ ก็มีสี่แต้มนะครับประตูได้เสียบวกหนึ่งก็จะทำให้ทีมชาติไทยได้เข้าไปชิงอันดับสามศึกโดฮา คัพนะครับโดยจะเจอกับคูเวตนั่นเองส่วนคู่ชิงอันดับหนึ่งหรือว่าชิงชนะเลิศก็เป็น ยู เอ อี นะครับจะเจอกับเกาหลีใต้โดยเกมนัดชิงที่สามนะครับก็จะแข่งขันคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับโดยจะถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ส่วนเวลารอคอนเฟิร์มอีกสักครู่นะครับขณะที่หลังเกมครับโค้ชหระอิสระศรีตโลเฮชโค้ชก็ได้มีการเปิดเผยถึงเกมนัดนี้นะครับว่าน้องๆเนี่ยมีความเกรงแล้วก็เกมที่ผ่านมาเนี่ยเล่นแบบ pressing กันเยอะนะครับทำให้มีความล้าหลายๆจังหวะเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับแต่ว่าเมื่อเล่นไปแล้วก็ต้องถือว่าเริ่มผ่อนคลายแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับจากนี้โค้ชหระก็จะเน้นเรื่องความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทีมมีเวลาพักน้อยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องการจบสกอร์นะครับโค้ชหระก็จะคงไปหาวิธีเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการลงเล่นสองนัดก็อาจจะทำให้คู่ต่อสู้จับทางได้นะครับก็พยายามหาไอเดียใหม่ๆให้กับทีมเสมอนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการสู้นะครับเพราะว่าการเล่นในระดับเอเชียในมาตรฐานสูงนะครับก็ต้องพยายามสู้แล้วก็เล่นอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับส่วนเกมเจอกับคูเวตก็อาจจะมีการ rotation นักเตะด้วยนะครับก็อาจจะให้นักเตะบางคนได้ลงสัมผัสเกมด้วยนะครับก็ติดตามรอดูแล้วกันนะครับสำหรับเกมนัดชิงที่สามของศึกโดฮา คัพทีมชาติไทยเจอกับคูเวตนะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์เยอะเลยนะครับกับการเจอสามทีมจากตะวันออกกลางซึ่งทีมชาติไทยเนี่ย เล่นกับทีมจากตะวันออกกลางค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่านานๆทีจะได้เจอพอเจอก็เป็นแมตช์อย่างเป็นทางการเลยนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าได้อะไรเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงนาทีที่ หกสิบห้า เมื่อกองหลังกาตาร์โหม่งคืน บอลให้กับผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่า จังหวะธีรศักดิ์ เผยพิมายฉกบอลไปได้นะครับกำลังจะยิงประตูแต่ว่ามีธงล้ำหน้าขึ้นก่อนนะครับก็ทำให้โค้ช บุ๊กบำรุงบุญพรหมนะครับอดีตดาวซัลโวแล้วก็ดาวยิงทีมชาติไทยเยาวชนแล้วก็ทีมชาติเดี๋ยวออกมาโวยวายอยู่นิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทีมชาติไทยต้องปรับตัวแล้วก็พยายามทำให้คุ้นชินนะครับเจอทีมจากตะวันออกกลางไม่ว่าชาติไหนรับรองว่าผู้ตัดสินจะเป่าทำให้คุณหงุดหงิดได้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องพยายามรับมือตรงนี้ให้ดีในอนาคตนะครับสิ่งที่โค้ชหระทำในรายการนี้ก็ถือว่าทำให้แฟนบอลหลายคนหันมามองโค้ชหระใหม่นะครับเพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขากู้ชื่อของตัวเองกลับมาได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะผลงานในอดีตก็โดนวิจารณ์เยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดติดตามผลงานของโค้ชหระจริงๆนะครับมันก็มีในช่วงที่ดีแล้วก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเหลือสิ่งอื่นใดนะครับก็ต้องชมสมาคมด้วยนะครับที่กล้าให้โอกาสโค้ชหระในการทำงานครั้งนี้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับโค้ชหระอย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าเขาเป็นโค้ชที่ทำงานหนักจริงจังละเอียดแล้วก็รู้จักใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยวิเคราะห์เกมนะครับแล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยจุดไหนที่มันบกพร่องมันจะได้เห็นชัดเจนนะครับผมเองก็เคยไปร่วมงานกับโค้ชหระอยู่บ้างนะครับในการทำงานกับทีมชาติไทยก็เห็นการทำงานของโค้ชหระแล้วก็ให้กำลังใจโค้ชหระมาโดยตลอดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ประสบการณ์ ของ การไปเป็นผู้ช่วยของอากิระนิชิโนะในเรื่องของแท็กติกหรือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆโค้ชหระอาจจะไม่ได้เอาเรื่องแท็กติกของนิชิโนะมาเยอะนะครับแต่สิ่งที่โค้ชหระนำมาแล้วก็เห็นได้ชัดในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือการ control นักบอลนะครับจะเห็นว่าโค้ชหระสามารถดูแลแล้วก็พูดคุยกับนักเตะแล้วก็การสื่อสารต่างๆไปในทางที่ดีขึ้นโค้ชหระมักจะมี keyword ในการสัมภาษณ์หลังเกมเสมอนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสารก่อนหน้านี้นะครับโค้ชหระต้องยอมรับว่าเป็นโค้ชที่สื่อสารกับนักเตะได้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับเพราะว่าด้วยวัยและก็ประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยในการ control นักเตะแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าโค้ชหระมาทำงานชุดนี้ต้องบอกว่าเขาเติบโตขึ้นแล้วก็การทำงานร่วมกับอาชิระนิชิโนะซึ่งเป็นกุนซือที่ปกครองนักเตะได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีวิธีการจัดการมีการยืดหยุ่นในการดูแลลูกทีมได้เป็นอย่างดีซึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่าครั้งนี้โค้ชหระนำจุดนี้นะครับในการทำงานร่วมกับนิชิโนะมาช่วยทีม ยู ยี่สิบสาม ได้ดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนักเตะชุดนี้ครับ basic เทคนิคดีครับตรงตามสเปคของโค้ชหระแล้วก็ทำให้ฟอร์มการเล่นออกมาดีด้วยนะครับจากนี้นะครับ พอยต์สำคัญไม่อยู่ที่โค้ชหระแล้วนะครับอยู่ที่สโมสรแล้วครับว่าจะให้นักเตะลงสนามอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่านักเตะหลายคนแทบไม่ได้ลงสนามให้กับสโมสรต้นสังกัดเลยนะครับพอไม่ได้ลงสนามก็จะไม่มีแมตช์ฟิตไม่มีเกมขาดความต่อเนื่องในการลงเล่นแล้วก็การยกระดับฝีเท้าก็จะหยุดชะงักลงด้วยนะครับโจทย์นี้ก็ต้องอยู่ที่สโมสรสมาคมแล้วนะครับว่าจะช่วยกันทำยังไงให้นักเตะเหล่านี้นะครับได้มีเวทีเล่นเรื่อยๆนะครับหลายคนถ้ามีแมตช์ฟิตเดี๋ยวเรียกได้เลยว่าฟอร์มการเล่นจะมีความสม่ำเสมอมากกว่านี้นะครับหากนักเตะหลายๆคนนะครับไม่ได้ลงสนามเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะครับที่โค้ชหระจะขุนทีมชุดนี้ไปได้ไกลตามเป้าหมายนะครับทุกอย่างก็อยู่ที่การช่วยกันแล้วก็การปรับจูนกันระหว่างสโมสรทีมชาติแล้วก็สมาคมด้วยครับ